ไฮโซพกแอบถ่ายอั้มตอนอยู่กับน้องหมา ล่าสุดอั้มก็ได้ไปเที่ยวบ้านของไฮโซพก งานนี้เลยทำให้แฟนคลับนั้นได้เห็นอีกหนึ่งความน่ารักของอั้ม โดยไฮโซพกได้โพสต์ลง ไอ จี Story ขณะที่อั้มนั้นกำลังเล่นอยู่กับน้องหมาของไฮโซพก โดยอั้มจะโยนลูกบอลให้น้องหมา แล้วจากนั้นน้องหมาก็จะว่ายน้ำไปคาบลูกบอลมาให้อั้ม นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาหนักมากๆคือ โมเมนต์ที่น้องหมาของไฮโซพกนั้นจุบแก้มอั้มนั่นเอง จากนั้นอั้มก็จุบที่หัวของน้องหมาคืน น่ารักสุดๆ เป็นโมเมนต์ที่แสนจะน่ารักเสียงจริงเลย ดูสนิทกันมากๆเลยด้วย สมกับเจ้าของฉายานางฟ้าของสัตว์สี่ขาจริงๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีแต่คนรักอั้ม ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ